เอาใจใส่แล้วก็บริการทั่วถึงและก็ให้คำปรึกษาดี การฟังมันก็เบื้องต้นมันก็ค่อยๆค่อยเป็นค่อยไปเบื้องต้นมันก็เปิดค่อยๆเปิด ต้องทำนี้ต้องทำนี้ ดีเลยประทับใจ ก็อยู่ที่สภาพเขาเป็นหนักหรือเป็นเบาต้องอยู่ที่สภาพคนที่หายเป็นสำคัญ เพราะเขาเป็นไม่หนักเขาหายเร็ว นอกจากเขาเล่นหนักจริงๆถึงไม่เต็มร้อยมาทำ